ป๊าป๊าค่ะลักกี้ขอใส่สีแดงได้ไหมคะ จบ
大家好 สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำกิจกรรมสนุกสนุกภายในครอบครัวช่วงกักตัวโควิดแบบนี้นะคะ วันนี้เป็นกิจกรรมอะไรคะเด็กๆ
ระบายสีเสื้อครับ
ถูกต้อง นั่นก็คือ shŏuhuì T恤 shŏuhuì ก็คือการเพ้นสีนะคะ ส่วน T恤 ก็คือตัวนี้เลย T恤 ก็คือเสื้อยืดนั่นเองนะคะร้านนี้เนี่ยเขาก็จะให้แบบเป็นไซส์เราสามารถเลือกได้นะคะ แล้วก็มีลวดลายนะคะ ลวดลายในภาษาจีนเนี่ยก็เรียกว่า tú'àn นะคะ เด็กๆลองพูดตามคุณแม่ค่ะ
图案
ก็คือลวดลายนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าวันนี้ลายที่เราเลือกมีอะไรบ้างนะคะ ของมามาเลือกให้น้องริชชี่ก็จะเป็นคงหลง ใครเป็นรูปคงหลงบ้างคะ
我
你的图案是
恐龙
对，恐龙。Lucky 的图案是美人鱼。
美人鱼
对，你给姐姐们看一下，朋友们看一下，美人鱼美แปลว่าสวย人แปลว่าคน鱼ก็คือปลานะคะ ปลาที่เป็นคนละสวยนะคะ นี่คือนางเงือกของภาษาจีนค่ะ我们要用什么材料呢？มีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
อุปกรณ์ก็คือเสื้อค่ะ เสื้อภาษาจีนเรียกว่า T 恤ค่ะ
สีที่ต้องใช้ระบายก็คืออันนี้ครับ ภาษาจีนเรียกว่าเหยียนเลี้ยวครับจานสีภาษาจีนเรียกว่าเหยียนเสื้อผัน还有两个刷子
เดี๋ยวเราก็จะเอาแผ่นรองอันนี้นะคะรองเข้าไปข้างล่างเนาะเพราะว่าป้องกันว่าสีที่เราระบายลงไปอะค่ะ มันจะทะลุไปด้านหลังนะคะเราก็จะเอาแผ่นรองตรงเนี้ยรองไว้ตรงที่เราจะระบายนะคะ ซึ่งในนี้มันจะมีคู่มือวิธีการทำอย่างละเอียดเลยนะคะแล้วด้านหลังเนี่ยก็สามารถที่จะดูวิธีการผสมสีได้ อันนี้คือสอนเด็กๆได้เลยนะคะ สีเนี่ยมีอะไรบ้างเยอะมากเลยนะคะ ก็จะมีสี蓝色
蓝色ครับคือสีน้ำเงิน
白色
白色
白色คือสีขาวครับ
紫色
紫色
紫色คือสีม่วงครับ
เก่งมาก红色
红色
红色คือสีแดงครับ
绿色
绿色
绿色คือสีเขียวครับ
แล้วก็黄色
黄色คือสีเหลืองครับ
ถูกต้องค่ะเดี๋ยวเราเริ่มระบายเลยนะคะเริ่มกับลักกี้เตรียมหรือยังคะ准备了没有
เตรียมแล้ว
ทำเลยค่ะ妈妈给那个力气做恐龙应该是什么颜色呢？
เริ่มวางแผนไว้ยังไงครับเนี่ย
เกรดเป็นสีน้ำเงินครับ
โอ้คุณแม่ Poppy Yang เป็นไงบ้างครับตอนนี้
用绿色
โอ้โหเร็วมาก
แล้วก็มีของตกแต่งพิเศษเป็นกากเพชรนะคะ เอาไว้โรยตอนสุดท้ายค่ะ
โอ้ป๊าป๊าให้ทำเอง
小朋友好玩吗？
เอาว่ะ
เวลาที่เราลงสีภาษาจีนใช้คำว่า那个上色อ่ะ上色ก็คือการลงสีหรือบางทีถ้าเกิดเราจะเน้นว่าแบบระบายสีเนาะก็ใช้คำว่าถูถูก็คือแบบทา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 อย่างเงี้ยถู颜色这样อ่ะแต่พูดถึงมันทำง่ายมากเลยนะง่ายคือ容易觉得很容易ง่ายไหมคะเด็กๆเนาะสนุกด้วยอ่ะ
หาง่ายค่ะ ป๊าป๊าค่ะลักกี้ขอใส่สีแดงได้ไหมคะ
ใส่กากเพชรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ได้เลยค่ะ
อันนี้ก็คือแบบเป็นเซตแรกที่ให้ลูกๆลองทำดูนะคะ ดูว่าเขามีความชอบมากน้อยแค่ไหน ก็เลยซื้อแบบที่ทำสำเร็จรูปแล้ว เราแค่มาเติมสีเอาเอง
ลักกี้แนะนำพี่เลิฟเลิฟหน่อยต้องทำไงคะ
ไม่รู้เหมือนกันมันเดี๋ยว
แล้วต้องเอาใช้นิ้วใช่ไหมทำแบบนี้แล้วก็มาปาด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 
นี่ ใช่
ชามันอันนี้มันลวงไม่ได้
ลักกี้ใช้สีอะไรนะ
เนื้อ
สีเนื้อผสมยังไงครับพี่เลิฟเลิฟ
แดงเหลืองขาว
แดงเหลือง
แดงเหลืองขาว
ขาวอ้าวเดี๋ยวเรามาผสมกันดูสิ แดงเหลืองขาวไหนดู
หรือจะผสมส้มก่อนแล้วก็ผสมขาวทีหลังก็ได้มันก็เหมือนกัน
ไหนผสมได้หรือเปล่าคะสีเนื้อ
ได้ค่ะ
โอ้ยโหใกล้เสร็จแล้วนะสวยเชียวไหนดูลักกี้หน่อยสิคะลักกี้เป็นไงบ้างคะ
เหลือแค่ชื่อ
โอ้เหลือแค่ชื่อเหรอ โอ้ใช้ได้
95% 90%
ช่วยร้านให้
90%
ได้ค่ะดูของคุณ poppy yang ไงครับเป็นไงบ้างคะถึงไหนเลยคะ
ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ค่อย好了
ใกล้เสร็จแล้ว
ตะกี้ก็เหมือนกัน
โอ้โหสวยมากแต่ละคนทำสวยมากเลยโอ้โห
ของลักกี้เสร็จแล้วค่ะ
เย้ ว้าวสวยมากเดี๋ยวเราค่อยมาโชว์ผลงานกันนะคะเดี๋ยวรอพี่เลิฟเลิฟกับของมาม่าก่อนนะคะลักกี้ทำอะไรอยู่คะ
ระบายสีน้ำค่ะ
ลักกี้ทำอะไรอยู่คะ
อ่ะลักกี้เหรอคะ
<laughs> แกง
ทำเสื้อลิชี่อยู่ค่ะ
แต่โอ้โหนี่มันมืออาชีพชัดๆพี่เลิฟนี่ทำอะไรครับ
shŏuhuì T 恤。
พื้นค่ะ
พื้นเหรอโอ้โหสวยมากเลยเหมือนมากโอ้เป็นไดโนเสาร์น้ำกับไดโนเสาร์ไฟเหรอ
ใช่
ว้าว
ของเริ่มเสร็จแล้วนะคะ นี่ครับ
ว้าว
เป็น ไดโนเสาร์ธาตุน้ำกับธาตุไฟครับ
我的已经完成了เสร็จแล้วค่ะของน้องลิชชี่ค่ะ怎么样啊？有妈妈恐龙和小恐龙。
เสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้ว
对，已经完成了。现在我们要等1到2个小时，等颜色干了再拿去洗。ก็รอประมาณ1ถึง2ชั่วโมงนะคะ 1-2 ชั่วโมงให้สีเนี่ยมันแห้งก่อนเสร็จตัว หลังจากสีแห้งแล้วนะคะ ก็นำไปตากแดด 2 วัน แล้วก็ค่อยซักนะคะ แต่ว่าต้องระวังตรงที่อย่าใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ และผลงานเสื้อของพวกเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคำว่าเสื้อยืดในภาษาจีนใช้คำว่า
T 恤
ถูกต้องค่ะ
ถ้าเพื่อนๆอยากทำตามก็ไปทำตามได้นะคะง่ายนิดเดียวเองครับ
ลิชชี่ชอบไหมครับชอบ
ตบ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของครอบครัว Family Poppy Yang นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยค่ะ ใจเชีย
เย้
โอ้ โอ
เจหลับ้นอนแล้วน้ำจะตกนะ